เราสองคนกำลังเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เขามีไอดอลด้านการศึกษา STEM ศึกษาอยู่ด้วย STEM ศึกษาที่เกาหลีเนี่ยเขามีอะไรที่หลากหลาย เรียนมา2วันเต็มแล้ว สุดยอด
พบกับเรื่องราวที่น่าสนุกและน่าเรียนรู้มากมาย วิธีการมองแบบ STEAM ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องพิเศษใส่ไข่เรื่องไหนไม่คาดฝัน ถ้าสมมติ AI ครองโลก ร่างกายมนุษย์สามารถยืดยาวได้เสียงตะโกนวากมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงวิทยาศาสตร์แบบไหนจะมาอธิบายเรื่องนี้ได้ ติ๊งต้องต้องติ๊ง
สถานีต่อไป PlayStation ผู้โดยสารสามารถแวะลงไปเล่นของเล่นสนุกๆได้ในสถานีนี้ เครื่องยิงของเล่นชิ้นนี้ไม่ธรรมดา เพราะขนไอเดียมาจากอาวุธสมัยสงครามยุคกรีกโรมัน กับของเล่นที่ทำได้ง่ายๆ แต่ที่ลืมไม่ลงคือหลักการบังคับที่ต้องใช้แรงชักรอก จากการที่ลูกแก้วเนี่ยไม่ร่วงลงไปด้านล่างก็เพราะมันอยู่ตำแหน่งพื้นที่หลอดที่มีความสมดุล หลักการที่เราใช้สร้างเจ้าของเล่นตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างหุ่นยนต์เจ๋งๆในอนาคตได้เลยนะ ยังมีของเล่นสนุกๆและได้สาระเจ๋งๆแบบนี้อีกเพียบใน PlayStation
ในทางวิทยาศาสตร์ ฉันถูกจัดอยู่ในประเภทสัตว์เลื้อยคลาน วงวารานิแด นักวิทยาศาสตร์ออกแบบขาหุ่นยนต์เลียนแบบการเคลื่อนไหวของฉันเลยนะ ฉันกำจัดขยะเศษอาหารได้ในพริบตา ถึงจะมีฟันโหดๆ แต่ก็มักจะอยู่ในโหมดผู้ถูกล่าเหมือนกันนะจ๊ะ ยังมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใน nature ที่รอให้มาเจอที่นี่อีกเป็นล้านกับ Nature Journey
โรงเรียนขโมยอะไรไปจากเรา
เพราะเด็กวันนี้คืออนาคตในวันข้างหน้า
ที่สำคัญมากคือประสบการณ์
กับดักเลยก็คือคุณครูมักจะบอกเด็กว่านั่นคือสิ่งที่ทำไม่ได้
เป็นรายการที่จะชวนคุณผู้ชมมารู้จักและก็ทำความเข้าใจกับ STEAM ศึกษาช่วยพัฒนาทักษะที่หลากหลาย แล้วก็ทุกมิติของชีวิต เต็ม STEAM จริงๆของจริง